นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดการอบรมอาสาสมัครราชทัณฑ์รุ่นที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบนโยบายกรมราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานด้านอาสาสมัครราชทัณฑ์และส่งเสริมความรู้เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานสนับสนุนภารกิจของกรมราชทัณฑ์โดยกรมราชทัณฑ์ได้จัดตั้งอาสาสมัครราชทัณฑ์ขึ้นมีภารกิจสำคัญในการแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ก้าวพลาดโดยมีกระบวนการในการพัฒนาและปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมให้กลับมาเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพของสังคมซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนโยบายการบริหารงานราชทัณฑ์ด้วยแนวคิดรวมพลังขับเคลื่อนแปดมิติยกระดับสร้างความเปลี่ยนแปลงตามมิติที่หกในการพัฒนาระบบเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยและช่วยเหลือหลังพ้นโทษและมิติที่เจ็ดยกระดับการสร้างการยอมรับและสร้างความเชื่อมั่นของผู้ต้องขังต่อสังคมโดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมโดยใช้กระบวนการอาสาสมัครราชทัณฑ์ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในเรือนจำและทัณฑสถาน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ โดยได้จัดประเภทอาสาสมัครราชทัณฑ์ออกเป็น หก ด้านประกอบด้วย ด้านวิชาการ ด้านอาชีพ ด้านศาสนาและจิตใจ ด้านสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ด้านเกษตร และด้านสังคมสงเคราะห์ และติดตามผู้พ้นโทษ โดยมีแผนขยายการดำเนินงานในด้านอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อให้ครอบคลุมภารกิจของกรมราชทัณฑ์ให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงเป็นการสนับสนุนและสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ต้องขังให้หลากหลายในทุกมิติต่อไป